สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้ามาเมนูมื้อนี้ผัด คะน้าคะน้าหมู คะน้าหมูจ้าคะน้าหมู เทน้ำมันลงไปจ้า กระเทียมจ้าเทียมสับ กระเทียมสับกระเทียมสับ อันนี้ มันคือกันละจ้าผัดหมูเสียงไอ้ข้างนอกดัง ว่าหมูคือหลายเดี๋ยว ใส่หมูหลายเลย จ้า ผัดหมู คะน้า ผัดหมูใส่คะน้า คือหลายจ้ะ หมูหลายเด้อบ่เป็นหยังเด้หมูหลายกว่าผัด ใส่ซอสหอยลงไปจ้า ซอสหอยลงไป น้ำตาลจ้า น้ำตาลตาแดงจ้าน้ำตาลตาแดง น้ำตาลหน่อยหนึ่งก็จะตัดมันแซ่บซื่อๆจ้า อากาศชูรส ครึ่งช้อนพอครึ่งช้อนพอบ่ต้องใส่หลาย ก็น้ำปลาโรยนิดหน่อย นี่ จ้า มะเขือเทศใส่เป็นสีสันหน่อยจ้า ใส่มะเขือเทศเป็นสีสันหน่อยจ้ะจะได้เนาะ สีสันมันก็จะออกเปรี้ยวนิดๆ จ้า ผัดไปเลยคะน้าใส่เลยจ้า บางคนเขาจะแยกก้านแยกใบผัดก่อนมันบอกบ่ต้องแยกเลยจ้ะเสียเวลา เอาพร้อมกันเลยนี่ล่ะ เอาง่ายๆแบบเขาผัดไปเลยบ่ต้องไปแยกอิหยังเลยจ้า น้ำใส่จักหน่อยแหน่ เหยาะน้ำนิดๆ โอ้พอดีกันละมั้งผัก ถ่ายฮ้อนก่อน ถ่ายฮ้อนถ่ายฮ้อนกันจ้า ค่อยๆจ้าค่อยๆ เมนูมื้อนี้ ผัดคะน้าใส่หมูจ้า ข้อหมู มาจ้า เอามะเขือเทศใส่เพื่อเป็นความสีสันออกมา มันจะสีออกมา มันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนึง ลองไปเบิ่งจ้าเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งผู้ใดมัก ใส่มะเขือเทศแล้วมันจะแบบสีสันแล้วก็สีออกมาส้มๆ นี่จ้า เมนู ซิมเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง เป็นจั่งใด โอเค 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 พอดีเลยจ้า นี่ล่ะ เฮ็ดกับข้าวซุมื้อ เฮาต้องกะเอา เฮาฮู้แล้วซุมื้อเลย เราทำกับข้าวทุกวัน เรารู้ปรุงอะไรใส่เท่าไหร่ เดี๋ยวจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า สีสัน สีสันจิ๊ดจ๊าด เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวซุมื้อ เฮากะเอาลงกับข้าวซุมื้อ ฮู้อยู่แล้วพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไว้ เพื่ออยากกินผัดกะเพรา ผัดพริกก็ได้จ้า หมูเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้า เมนู ร้อนๆ เลยจ้า มา ไป เดี๋ยวเตรียมพริกก่อน เรียบร้อยแล้วจ้า เมนู พริก แล้วก็ผัดหมูร้อนๆ จ้า เมนูเรียบร้อยแล้วจ้า ไป กินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้า นี่พริกน้ำปลา กินกับผัด เรียบร้อยจ้า เมนูนี่ก็แค่นี้ละจ้า ฝากช่องเต็งตองชาแนล ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะจ๊ะ พริกน้ำปลากับผัดหมูฮ้อนๆ มาจากข้าวแลงนำกันบาดนี้ แค่นี้ละจ้า จบนี้แล้วจ้าเด้อ